สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเลาะใส่เบ็ดกบนะครับผม มื้อนี้ผมมาใส่เบ็ดกบหมาย หิมปลานะครับพี่น้องเป็นไฮ่นาหิมปลา ก็ เดี๋ยวเบิ่งกันครับผมว่าหมายนี้สิมีกบบ่ครับนี่ครับผมปลาด้านหลัง นี่ครับผมเบ็ดเฮา มื้อนี้เอาเบ็ดมา สี่สิบหลังผมสิได้ เลาะใส่น้ำมื้อนี้แหละครับเบิ่งกันครับว่าสิเป็นตาใส่บ่ ครับผมก็เหยื่อใส่เดือนเฮา ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ ลอยครับหนึ่งหลัง จะมีกบบ่แหละพี่น้อง เป็นตะมีอยู่เด้ เป็นตะมีอยู่เด้ล่ะ ผมสิขออนุญาตพี่น้องใส่ไปเรื่อยๆนะครับเสายังถามมาลุ้นกัน ว่าสิได้โตบ่ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้า มาเลาะเบิ่งเบ็ดกบกันครับผม เบิ่งข้างทางก่อนครับนี่บรรยากาศข้างทางเดี๋ยวเขาจังไปพุ่นครับหิมป่า เลาะเบิ่งเบ็ดกบกันก่อนตอนเช้าครับพี่น้อง เฮ้ย หลังนี่ถือเอียงครับพี่น้อง ถือปลา โอ้ ปลาคอเต้นมากินนะพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ถือปลาอีกแล้ว <laughs> เป็นไฮหน้านะครับพี่น้อง เป็นไฮหน้า โอ้โห ถือปลาเสยวะเนี่ย เออ ปลาคอลุ่นบนอยู่ได้พี่น้อง เออ ปลากับมาครับ เอา หลังนี้โมมีแนวมากินเลยพี่น้อง นั่นนั่นนั่น ถือแล้วครับผม โอ้ย สวยงามครับผม โอ้งามเลย โอ้โห โตบใหญ่นี่ครับผม เออบอกพี่น้อง โอ้ ถือดีอยู่ตัวนี้ แล้วหิมทางนี่ เอา หลุดน้อยครับพี่น้องตัวนี้ การอยู่ดอกตืมกัน สองตัวกับพ่อปนแล้วพี่น้อง เอาเก็บก่อนครับผม นี่ก็บ่ถือครับพี่น้อง บ่มีเลยตัวนี้ โอ้ย โอ้หลังนี้ถือครับพี่น้อง นี่ อืม นี่ครับผม อุ้ยโดดดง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 เลยพี่น้องเอ๋ย นี่ครับผม โอ้โหใส่ หัวเขียวครับ นี่กบรุ่นเนี่ย กบกำลังป้วมสีใหญ่นะพี่น้อง รุ่นนี้หลายอยู่ รุ่นแบบไล่ๆกัน หลังนี้คือโบมีแนวตองเนาะพี่น้อง ไม่มีแนวตองเลย โอ้เลาะปลาคือบทถือว่ะพี่น้อง นี่ครับผม มีห้อยกินอยู่ได้พี่น้องเพราะว่า ใส่เดือน ใส่เดือนมาหยุดสักทีแสดงว่า มันหลุด เธอกับกบหน่อยเขียดหน่อย เต็มกิน นี่ครับผมหมายหิมปลาประมาณ ปลา โอ้พี่น้องหลังนี้ถือครับพี่น้อง หลังนี้เอาแล้วครับ โอ้ ตัวสวยอยู่ครับพี่น้อง นี่ ตัวสวยอยู่ครับ มาแล้วครับผมหมายหิมปลามาแล้วมาแล้ว พี่น้องลุยต่อครับ เอาอีกแล้วครับผม สวยอีกแล้วครับ <laughs> นี่ครับ ตัวกำลังงามนะพี่น้องนะ กบเผา ถือว่าได้การอยู่แล้วครับ กบเลาะเลาะปลา มีหลายรุ่นนะครับพี่น้อง รุ่นบักใหญ่ๆบ่ กะสิมีอยู่ดอกครับพี่น้องมันผันบ่บ่บ่ค่อยมากินเบ็ดมันบ่หลาย หลังนี้ถืออีกแล้วครับโอ้โห อ่านมาอีกแล้วครับ ครับผม สวยอยู่ครับ รุ่นปนรุ่นปน รุ่นปนรุ่นปน นี่ครับผม เก็บครับ นะครับพี่น้องหลังจากเลาะ กูเบ็ดยามเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผลงานกันครับผม ผลงานเฮา ยังได้จักโตแน่ล่ะ ผลงานเฮาพี่น้อง เดี๋ยวนะผมนับก่อน สอง เอา ได้กบ หกตัวนะครับพี่น้องกับปลาคอตัวหนึ่ง นะครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง อันนี้นะครับ ผลงานเฮา เออก็แห่งสี่ก็ไข่อยู่พี่น้อง ก็ นี่แหละครับผมพอได้อยู่ได้กินอยู่ ก็เริ่มเริ่มมีกบ ตัวซี่ใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ยแหละครับผมพอได้เฮาได้ หาอยู่หากินอยู่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับคลิปต่อไปสิ่งมีหยังก็ทารุณทาเบิ้งน้ำกันครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ